ตรงนี้อยู่บนถนนกรมหลวงชุมพรนะนี่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่มีร้านอาหารเยอะเลย โอ้ดูดิครับก็ขายอาหาร เอารถเก่ามาทำเป็นร้านอาหาร ส้ม เมนูส้มตำเมนูยำ นี่ยามเย็นๆนี่มาเดินได้เลย อ้าวบัวลอยกะทิสด นี่ไก่ห่านด้วย อ๋อน้ำยังเพิ่งเดือดเลย
ยังไม่เสร็จจ้ะ
ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชม ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรอ่ะ
ถนนคนเดินค่ะ
ฮะ อ๋อโอเคครับ นะฮะอ่ะเราเดินต่อขอบคุณมากนะหนู โอ้มีของขายด้วยนี่เสื้อผงเสื้อผ้า นอกจากของกินนะ ดูฝั่งนู้นก่อนดูฝั่งนู้นก่อนโอ้โหคนเยอะเลย เราเดินฝั่งนู้นไหม เราลัดเลาะไปฝั่งนู้นไหมจะได้เห็นร้านอาหารเยอะๆเลย น้องบิวเมี่ยงคำปลาเผาเมี่ยงปลาเผา โอ้โหสุดยอดเลย หาของกินเดินลัดเลาะ โอ้รถเยอะ น้องก็จอดได้แล้วครับ คนเยอะไหมครับจะดูนะฮะ ของกินหลากหลายเลย กินอันนี้คนละขวดดีวะ ไอ้ยา เอาไปไม่เอา10 บาทเหรอมีแต่เหรียญปะ มีเหรียญปะ ขวดเล็กก็ได้ ขวด12 10 บาท ของแท้เลยไหม นุ่มไหมคะยืนยันเลยโอ้โหสุดยอดเลย เอาไหมคนละขวด ได้วิตามินซีเต็มขวดเลย เอา2 ขวด โอเค
จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
โอ้ชื่อร้านอะไรอ่ะ ป๋าดิหนูนุชเนอะ คนละร้านหรือเปล่า เอาเปิดได้หน่อยเปิดได้หน่อย เปิดด้วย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 โอ้ตลาดอะไรเนี่ยยืนยันหน่อย
อันนี้ถนนกรมหลวงค่ะ
ถนนกรมหลวงมีทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลิกกี่ทุ่มเนี่ย
บางร้านก็4 ทุ่มบางร้านก็5
4 ทุ่มเริ่มตั้งแต่ตอนเย็นเลย5 โมงเย็น
บางร้านก็5 ทุ่มแล้วแต่
เหรอเออขายดีป่ะ
ก็ได้เรื่อย
เรื่อยๆนะฮะ แล้วห้างโอเชียนอยู่ไหน นี่เหรอ
ใช่ค่ะคนจีนเพื่อนไปก่อน
จำเกือบไม่ได้ปกติมัน ด้านหลังก็มีด้วยอ่ะ <coughs> เดินต่อเดินต่อ หาของกิน ก็ลองดูนะ เมื่อกี้เปิดโรงแรมในตัวเมืองชุมพรแล้วก็มาเดินลัดเลาะดูของกิน โอ้โห ดูดิ นี่ ของกินเพียบเลยนะ ผัดไทยครับผัดไทย ผัดไทยยายฮีโอ้โห ผัดไทยของยาย คนดูเต็มร้านเลยหลักฐานเป็นแน่นเลยเดี๋ยวเราเดินมาอีกทีเดี๋ยวเดินมาอีกทีหนึ่ง เขาเขิดเพลงเนี่ยมันน่ากลัว น้ำเต้าหู้ เต้าหวยเต้าหู้ นี่ไอ้ ถนนกรมหลวงชุมพรนะเส้นนี้นะโดนสุดไปนู่นเลี้ยวขวาก็เป็นโรงพยาบาล และนี่คือห้างโอเชียนนะครับห้างเก่าของจังหวัดชุมพรนะ นี่ฮะห้างโอเชียน นะเมเจอร์ซีนีเพล็กโอ้โหมีโรงหนังด้วย เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปเราเดินให้สุดตรงนี้ก่อน ตรงนี้เขาขายอะไรอ่ะเค้กเหรอ
ขนม
กระดมเค้ก โหถูกท่านผู้ชม3 ชิ้น 50เวลามาชุมพรต้องมาเส้นนี้เลยถนนอะไรเนี่ย
กรมหลวงครับ
กรมหลวงครับรับรองเจอร้านนี้แน่นอนอยู่หน้าห้างโอเชียนครับ โอ้น่ารักมากพ่อค้าหล่อด้วยอ่ะ ยิ้มหวานด้วยอ่ะ นิดเดียวอ่ะ สำนีนิดเดียวมีลูกเสียแล้ว <laughs> หยอกเล่นโอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ โอ้โหของกินหลากหลายเลย อันนี้คือโรงหนังนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เข้าใจผิดนู่นด้านฝั่งด้านนู้นนะ ห้างโอเชียน เอ็ม เฮ้ยมีโรงหนังอีกโรงสองโรงประกอบกันเลยเนี่ย นู่นอีกโรงหนึ่ง อันนู้นเอ็มเจเนเรชั่นเน็ก โอ้ยเชยยิบแป่งเลยเว้ย เอามานะห้างมันมีโรงหนังด้วยถามแม่ค้าเพื่อความชัวร์ในนี้มีโรงหนังไหม
อยู่ฝั่งนี้ค่ะพี่ยาวไป
อ๋อนี่ไม่ใช่เนาะ
อันนี้เป็นห้างค่ะ
อันนี้ห้าง ดูของกินก่อน โอ้โหเรากินร้านนู้นมาอิ่มแปร่เลยเมื่อกี้เสียดายจังเลยนะนี่ไข่มดแดงไข่แมงดาจะออกไข่มดแดงไม่เข้าอ่ะเนาะ โอ้โหไข่
มดแดงตัวเบอเริ่ม
แมงดาท่านผู้ชมโอ้โหเขินตายเลย ดีที่ไม่ออกกล้องแล้วเนี่ยผม ไม่เป็นไรครับของเรามันผิดกันได้ถึงจะถูก100เดียวเองฮะมี100 150แล้วก็3อะไรอ่ะ350สงสัย3ตัวเนี่ย350เนี่ยใช่ไหมแม่ค้า
ตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่ครับมีเล็กกลางใหญ่ เริ่มต้น100ครับโอเคขอบคุณครับ โอ้โห มาชุมพรมันดีอย่างนี้นี่เอง ต้องมาเนี่ยถนนกรมหลวงนะฮะถนนกรมหลวงชุมพรนั่นแหละ ยามเย็นๆ4 โมงเนี่ยแม่ค้าเนี่ยเริ่มมาวางแล้วนะครับ ก็จัดให้วาง ถ้าจัดแบบนี้นึกถึงสงขลาแล้วก็ทุ่งสง ทุ่งสงก็มีนะท่านผู้ชม นครก็มีนครแต่นครไม่ค่อยเห็นเนาะ จะเห็นช่วงวันอะไรนะ เสาร์อาทิตย์ นี่ มารีน่าข้าวหมกไก่ข้าวเหนียว แล้วก็ไก่ทอด อันนี้ไทยอิสลาม โหคนเต็มร้านเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เราก็มาเดินลัดเลาะนะ ไอ้ย่าลอดช่องสิงคโปร์ว่ะ ไม่ใช่ฮะลอดช่องน้ำตาลข้นกะทิสด ของกินเนี่ยดูพุงก่อน <laughs> ไม่กล้าแตะเลย <laughs> โอ้ยพ่อค้ายิ้มหวาน คนชุมพรไม่ต้องห่วงแรงร้อยแรงเพลอมาชุมพรอย่าลืมมาตะดนเซนนี้นะ อันนี้เราพูดใต้แล้ว มาชุมพรนี่ฝรั่งก็เดินเนี่ยนี่ดูหลักฐานนะเนี่ยฝรั่งเดินเห็นไหม ฝรั่งเดินเต็มไม่ต้องห่วงนะว่าชุมพรในเมืองท่องเที่ยวอะ ตาโคยากิ เสียงเพลงอ่ะ นี่เดินเดินไม่ได้สุดนู่นนู่นไปสุดถนนเลย เสียงเพลงอ่ะ ก็เอาพอประมาณครับหน้าปั๊มพีที เดี๋ยวเราเดินลัดเลาะเข้าห้างดีกว่า นะ เข้าห้างดีกว่าเพราะไกลมากเดินสุดถนนอุ้ยไกลเป็นกิโลท่านผู้ชมกดติดตามด้วยครับผมจบหน้าห้างเลยโอเชียน โอเชียนในชุมพรครับ